ดิฉันนางสาวบัณฑิตา สืบสวัสดิ์ ชั้น ม ห้าทับหนึ่ง เลขที่สามค่ะ
ดิฉันนางสาวปณาลี ศิริเขต เลขที่ สิบเก้า ม ห้าทับหนึ่ง
ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัย ทองเมือง เลขที่ สามสิบเก้า อยู่ชั้น ม ห้าทับหนึ่ง
ดิฉัน นางสาวพัลภา เพ็งพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่สิบแปด
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากนักเรียนชั้น ม ห้าทับหนึ่ง มีการเก็บเงินห้อง เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของห้องเรียน และใช้ในการใช้จ่าย จะใช้วิธีการเบิกเงินห้องจากเหรัญญิก เพื่อสรุปรายรับและรายจ่ายของห้อง ว่ามีการเบิกไปใช้ในด้านใด ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น มีกิจกรรมกินเลี้ยงปีใหม่ แต่ละห้องมีการเบิกเงินห้องมาใช้จ่ายวัตถุดิบอาหารที่ต้องซื้อมารับประทาน จึงมีการเบิกเงินห้อง โดยแบ่งหน้าที่ในห้องรับผิดชอบช่วยกัน เพื่อป้องกันการเบิกเงินห้องเกินจริง มีการแบ่งให้เพื่อนแต่ละกลุ่มรับผิดชอบ และจดรายการจำนวนสิ่งของที่ซื้อมา พร้อมทั้งเช็คจำนวนรายการที่ซื้อ วัตถุประสงค์ของงาน หนึ่ง เพื่อบันทึกการใช้เงินห้องของนักเรียน ม ห้าทับหนึ่ง โดยทำรายรับและรายจ่าย สอง เพื่อการตรวจสอบการเบิกเงินตามจำนวนที่ใช้จริง สาม เพื่อป้องกันการทุจริตการเบิกเงินห้องเกินงบ เพื่อไปใช้ในผลประโยชน์ส่วนตน
การศึกษาวิเคราะห์ ประชากรเป้าหมาย ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนศรีมหาโพธิ์ ปัญหาและสาเหตุ กลุ่มเสี่ยงได้แก่ นักเรียนชั้น ม ห้าทับหนึ่ง มีการเบิกเงินห้องเพื่อซื้อของในกิจกรรมกินเลี้ยงปีใหม่ อาจจะมีนักเรียนที่ทำการเบิกเงินห้องเกินราคา สาเหตุของพฤติกรรมเสี่ยง ปัจจัยภายใน อาจมีปัญหาทางด้านจิตใจ หรือนิสัย ปัจจัยภายนอก ด้านการเงิน ค่าใช้จ่ายไม่พอ หรือคำยุยงของเพื่อน เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียน ม ห้าทับหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินห้องทุกครั้ง นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆที่ไม่โดนเอาเปรียบ เชิงคุณภาพ นักเรียนมีความสุจริตไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตน หลังจบกิจกรรม เช่นกินเลี้ยงปีใหม่ จะมีการสรุปยอดเงินให้ทุกคน การจัดกิจกรรมสามารถดำเนินการได้ราบรื่น ไม่มีปัญหาข้อขัดแย้งเรื่องเงิน
ตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง เพื่อนๆในห้องมีความซื่อสัตย์ในการเบิกเงินมากขึ้น ไม่เบิกเกินความจริง เหมือนที่ผ่านมา สอง เวลามีการซื้อของหรือใช้เงินห้อง จะมีการเก็บใบเสร็จและหลักฐานครบ ตรวจสอบได้ สาม ปัญหาการเบิกเงินเกินจริง หรือแอบเอาเปรียบเงินส่วนรวมลดลงอย่างเห็นได้ชัด วิธีวัดความสำเร็จ หนึ่ง วัดจากจำนวนปัญหาการเบิกเงินที่เกินจริง สอง บัญชีรายรับรายจ่าย หลักธรรมและคำสอนของในหลวง ฆราวาสธรรมสี่ สัจจะ ทมะ ขันติ จาคะ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเน้นย้ำหลายครั้งว่า ความสุจริตเป็นคุณธรรมสำคัญของคนไทย และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศ หากคนในสังคมทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ บ้านเมืองก็จะสงบและก้าวหน้า ได้กล่าวคือ การเบิกเงินเกินจริง และการแสดงใบเสร็จคือการปฏิบัติตามหลักความสุจริตในชีวิตประจำวัน
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ทำแบบฟอร์มการเก็บเงินห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง และนี่คือแบบฟอร์มการเก็บเงินห้องค่ะ สอง วางแผนการใช้จ่าย จดรายการวัตถุดิบอุปกรณ์ที่ต้องการใช้ ระบุจำนวน และจำนวนเงินโดยประมาณ สาม ทำแบบฟอร์มบันทึกการเบิกเงินเพื่อนำไปซื้อของ สี่ ตรวจสอบของที่ซื้อว่าตรงตามรายการที่แจ้ง และมีจำนวนครบถ้วน ห้า ทำแบบสอบถามความคิดเห็นเพื่อนต่อการบริหารเงินห้องเรียน ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง มีความซื่อสัตย์ ไม่ฉ้อโกง เอาเปรียบเพื่อนๆ สอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีคุณธรรม ไม่นึกถึงผลประโยชน์ส่วนตน มากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวม สาม การบริหารเงินที่ดีขึ้น แบ่งใช้เงินในกิจกรรมต่างๆอย่างพอเหมาะ ไม่มากหรือน้อยเกินไป